สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ หก มกราคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ FA Cup อังกฤษรอบที่ สาม นะ วิมเบิลดันก็เปิดบ้านแพ้อิปสวิชไป หนึ่งสาม คนที่ซิตี้เอาชนะออกฟอร์ด หกสอง เมสโตนเอาชนะทางสตีเวนเนตไป หนึ่งศูนย์ มิวอลแพ้เลสเตอร์ซิตี้ไป สองสาม ซันเดอร์แลนด์แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สาม แบล็กเบิร์นก็ถล่มเอาชนะเคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป ห้าสอง กิลลิงแฮมแพ้ให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป ศูนย์สี่ เฮาซิตี้เสมอกับเบอร์มิงแฮม หนึ่งหนึ่ง นิวพอร์ตเสมอกับอีสต์ลีดไป หนึ่งหนึ่ง นอริชซิตี้เสมอกับบริสตอลโรเวอร์ไป หนึ่งหนึ่ง พลีมัธเอาชนะซัตตันยูไนเต็ดไป สามหนึ่ง ควีนส์ปาร์คแพ้บอร์นมัธไป สองสาม เซาแธมป์ตันถล่มวอลซอลไป สี่ศูนย์ สโต๊กแพ้ให้กับไบรตันไป สองสี่ วัตฟอร์ดเอาชนะเชสเตอร์ฟิลด์ สองหนึ่ง เชลซีถล่มเพรสตันไป สี่ศูนย์ มิดเดิลสโบรแพ้แอสตันวิลล่าไป ศูนย์หนึ่ง เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็ถล่มคาร์ดิฟซิตี้ไป สี่ศูนย์ ส่วนซอนซีเอาชนะมอร์แคมป์ไป สองศูนย์ ทีมที่ชนะไปต่อครับ แพ้ตกรอบ ส่วนเสมอไปเตะรีเพลย์ ไปดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปกันหน่อยดีกว่านะฮะวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม ก็จะมีลูตันทาวน์เจอกับโบลตัน แมนซิตี้พบฮัดเดอร์ฟิลด์ ฟอเรสต์เจอแบล็กพูล ปีเตอร์โบโลเจอลีด ชิลส์เบอรี่พบกับเร็กซ์แฮม เวสต์บรอมเจออันเดอร์ช็อต เวสต์แฮมเจอบริสตอลซิตี้ แล้วก็อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะ ส่วนคืนวันจันทร์ก็จะมีวีแกนเจอกับแมนยูไนเต็ด ส่วนอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าก็จะเป็นเกมแก้มือในนัดรีเพลย์นะฮะ เบอร์มิงแฮมเจอกับฮาว บริสตอลโรเวอร์พบกับนอริช อีสลีเจอนิวพอร์ต วูฟพบเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เอเวอร์ตันเจอคริสตัลพาเลซ สลับไปดูบอลถ้วยสเปนครับ Copa Del Rey รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายเมื่อคืนเตะกันอยู่ หก คู่ ลูโก้แพ้ให้กับแอตมาดริดไป หนึ่งสาม เอสปันยอนแพ้เกตาเฟ่ ศูนย์หนึ่ง เอลเช่แพ้คิโรนาไป ศูนย์สอง เวสกาแพ้ให้กับราโยบายกาโนไป ศูนย์สอง อาราเบสเอาชนะเลเบติสไป หนึ่งศูนย์ ส่วนอาลาดิน่าก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป หนึ่งสาม ครับ ทีมที่ชนะก็ไปต่อในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คือวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมเตะกันเพียบเลยนะฮะ เบอร์กอสเจอกับทางมายอร์กา อมอเบียตาพบเซลตาวิโก คาสเตลอนเปิดบ้านเจอกับโอซาซูนา เลซิ่งฟอร์รอลพบเซบียา ยูเนนิสตาเจอกับทางบีริว คาตาจีน่าเจอกับบาเลนเซียนะฮะ เอบาเจอบิลบาว บาบาสโทพบกับบาร์เซโลนา มายอร์กาเจอกับเรอัลโซซิดัด แล้วก็เตเนริเฟ่เปิดบ้านเจอกับทางลาสพามัส ไปกันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนัดที่ สิบเก้า มี สี่ คู่ อินเตอร์เปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไป สองหนึ่ง โฟซิโนเน่แพ้มอนซ่า สองสาม เลเช่เสมอกับไกยารีไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนซัสโซโลเอาชนะทางฟิออเรนติน่าไป หนึ่งศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ย อินเตอร์ยังนำเป็นจ่าฝูงที่ สี่สิบแปด คะแนน ฟิอออยู่ที่ สี่ มี สามสิบสาม มอนซ่าอยู่ที่ สิบ มี ยี่สิบห้า เลเช่อยู่ที่ สิบสาม มี ยี่สิบเอ็ด ซาโซโลกับโฟซิโนเน่อยู่อันดับที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า มีทีมละ สิบเก้า คะแนน ไกยารีอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด มี สิบห้า แล้วก็เวโรนาอยู่อันดับที่ สิบแปด ในโซนตกชั้นมีอยู่ สิบสี่ คะแนน แล้วส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมนี้มีอีก ห้า คู่ เอมโปลีเปิดบ้านเจอเอซีมิลาน โตริโนพบนาโปลี อูเดเซ่เจอลาซิโอ ซาแลนิตานะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุส แล้วก็โรม่าพบอตาลันตา